สวัสดีครับ วันนี้ผม PS ที่ชื่อปวรนะครับ วันนี้เราก็อัดคลิปค่อนข้างจะดึกเลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำอะไรเสร็จ เพราะว่าผมก็ไปโรงเรียนเป็นวันธรรมดา วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของไม่ลังเลเต๋าเรนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดทุกตัวก่อนนะ ก็ผมได้ลองเลือกเบื้องต้นไปแล้วนิดหน่อยก็ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่าก็ยังกลางๆนิดหน่อย ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรกันนะว่า ที่ผมลองแล้วมันรู้สึกแปลกๆมันยังไม่สุดอ่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ skill แรกจะเป็นการ buff จงออกมาบาซอนครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอ่าน skill กันนะครับ เดี๋ยวเรานี่ครับจะเป็น skill โดดตัน นี่จะเป็น skill หลักครับกับการ buff ตีพื้นที่ของมัน แล้วก็การเตะเป็นการโจมตีธรรมดาโดดฟันครับ ตันแม่นอยู่ครับ ผมลองแล้วก็ตันพอได้อยู่ แต่ว่า damage จะเบาไปหน่อย เพราะว่าไม่ max ด้วยครับ แล้วก็ใส่ปืนก็แรงอยู่ cri แรงนะ cri แรงครับ เพราะว่ามัน buff โอกาส cri แล้วก็โดดฟันก็แรงใช้ได้เลยนะครับ ก็ตีไม่ตายแต่ว่าก็ตันได้เรื่อยๆ ผมใส่เป็นปืนนะครับ มันจะได้ระยะกว้างๆ แล้วก็มีหลบ skill ก็โดดฟันไปเรื่อยๆนะ ตีบอสดูดีนะครับ นี่มีคนส่งเต่าเลนมาช่วย โดดฟันค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ ไม่แรงมากแต่ว่าก็แรงในระดับรับได้ ไม่ถึงกับไม่แรงเลยครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ ก็โดดเตะป้อมแตกเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะไปอ่าน skill กันก่อนนะครับ เราลืมตอนแรกนะครับ ก็ในส่วนไม่ลังเลเต่าเรนนะครับ มันอ่านไม่ใช่เต่าเลนนะครับ มันอ่านว่าเต่าเป็นลัทธิหนึ่งตามประวัติเท่าที่ผมพอรู้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้มีตู้ใหม่มีแอลลี่ มีช็อกโกบานาน่า มีกบบินอะไรเข้ามา ก็ skill ที่หนึ่งจะเป็นท่าพิฆาตแผ่นดินใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการกระโดดหลังจากรวมร่าง แล้วฟาดโจมตีอย่างทรงพลัง ก็จะล้างอมตะศูนย์วินะครับ ก็คือ skill นี้ทะลุอมตะทำ damage ยี่สิบแปด เท่าลงในพื้นที่ แล้วก็ stun ห้าวินะครับ skill ที่สองจงมาบาซอนจะเป็นการถอดเสื้อตัวนอกเราตั้งท่าเพื่อเรียกวิญญาณประจำตัว มันจะเพิ่มอัตราความแม่นยำก็คือทำให้ตีแม่นขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาที และเพิ่มอัตรา cri สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินาที แล้วก็ buff ตีพื้นที่ สิบวินาที ส่วนถ้าเป็น hyper จะ hyper จะมีที่เพิ่มคืออัตรา critical เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ และทุกอย่างจะลดเหลือ เจ็ด วินาที แล้วก็จะมี passive หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวอันนี้ใช้ได้เลยนะ จะทำให้เวลาเรียกออกมาก็จะสุ่มหยุดอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่าผมจะรอปั้นแม็กก่อนแล้วค่อย ก็มีกบอยู่สองตัวแต่เราจะยังไม่ยัดนะ ก็เดี๋ยวมาลองทีมแรกเลยค่อนข้างจะตึงอยู่นะเนี่ย ใส่เต่าเล่นตัวเดียวไม่ไหว ก็เดี๋ยวเราจะใส่ทีมปกติแล้วกันเพื่อให้ เห็นว่าเต่าเลนมันดียังไงก็ เดี๋ยวเราดูระยะห่างจริงๆเราก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วมันก็ไม่ได้ยืนใกล้ขนาดนั้นเดี๋ยวเรา ทีมแรกตัวชนทีมสองก็เป็นบาวไฟ ทีมแรกใส่ริมูรุครับแต่ว่าผมถอดเกียร์ไม่ค่อยใส่เกียร์ไม่ค่อยดีแล้ว เออใช่โยมิใส่โยมิแทนดีกว่า วันนี้ที่เรามารีวิวเป็นหลักคือเต่าเล่นดังนั้นเราเลยเอาไว้ทีมหนึ่งครับ ก็ต้องตัวนี้เอามาทำ damage เอ๊ะ ผมใส่ดาวินชีดีกว่ากรอบโหดกว่า ก็เดี๋ยวก็มาเริ่มตาแรกกันได้เลยครับ ก็อาจจะไม่ไหวนะถ้าฝั่งเกียร์ถึงเพราะแม็กเยอะมาก ก็นี่ครับก็จะเป็นการ buff แล้วก็กระโดดฟันไหมกระโดดฟันตันเอ้าตันไม่โดนเลยครับโอ้โห ผิดหวังผิดหวัง โดดฟันนี่ไงตันติดอยู่เอ้าไม่ติดเลย ทีมเมื่อกี้ผมลองก็ตันใช้ได้อยู่นะแต่ว่าทีมนี้เหมือนจะหลบ skill เยอะด้วย โดดฟัน นี่ครับเริ่มตันติดแล้วเริ่มตันติดแล้วพอมันออกมาเยอะๆก็มันต้องมีสักตัวที่ stun ติดบ้างแหละครับ กระโดดฟันกระโดดฟัน ไม่แม่นผมเห็นเขาใส่ดาบที่คูมันจิกันตำนานแล้วก็ลองใช้ ก็น่าจะตันแม่นกว่านี้ครับ ก็ทำการกระโดดฟันนะครับมันก็จะ ทำ damage ได้บ้างแล้วก็ stun ก็จากที่ดูแล้วถ้าเป็นรูปดวงจันทร์พระจันทร์เสี้ยวนะครับก็จะเป็น stun ของโยมิครับ ส่วนถ้าเป็นตัวนี้น่าจะเป็นรูปสายฟ้านะครับถ้าจำไม่ผิด เพราะมันไม่ซัน stun ไม่ค่อยติดเลย แต่ผมแต่ตัวมันระยะแต่เดิมไม่ค่อยจะไกลนะครับดังนั้น ผมแนะนำนะครับถ้าแต่เดิมนะครับก็ให้ใส่ ในส่วนของถ้าเกียร์ฟรีพูดผิดถ้าเกียร์ฟรีให้ใส่เป็นปืนรองเท้ากระเป๋าแบบที่ผมใส่ ก็จะระยะไกลขึ้นมาหน่อยนึงก็ช่วยได้อยู่แล้วก็มันเป็นเดือนของมันแร่มันเลยน้อยผมเลยใส่ลดแร่หนึ่งจุดก็เรียกได้ จริงๆก็ไม่มีเกียร์ใส่ลดแร่สองจุดด้วยเหรอ ก็เนี่ยครับชิวๆเลยครับทีมนี้ ถ้าเห็นตัวมันยืนค้างนี่ไม่ใช่อะไรครับคือ ตัวที่มีความสามารถในส่วนของ last attack ก็คือตีครั้งสุดท้าย ซึ่งหลังใช้ปุ๊บบางทีมันก็จะบั๊กยืนค้างแบบนี้เรียบร้อยครับทีมแรก ก็ชิลนะสำหรับทีมแรก no item ไปเลยนะ ก็โอเคอยู่เกียร์เขาก็ไม่ได้ดีมาก นักเรียนเลือดแค่นี้จะอึดมากเลยเขาใส่ ก็ไม่ได้หนามากแต่ว่าก็อึดอึดนะครับ อ๋อมีสะท้อนการโจมตีเวทด้วยสะท้อน ก็เดี๋ยวมาลองทีมต่อไปกันเลยครับ ทีมนี้เราจะไม่ตีเพราะกันบิน เราจะไม่ใส่กันบินนะครับจานเดี๋ยวลองทีมนี้มีหนอนแสงกับบาวร็อกนะครับ ก็ที่ผมจะทดสอบในตานี้นะครับ ก็คือ ว่ามันจะตีตัวเสมอธาตุอย่างโคนี่นักเรียนกับบอสเคตายไหม แล้วก็จะล้วงถึงอย่างเช่นหน้าไม้หรือว่าโพไซดอนไหม โพไซดอนนี่โอกาสถึงต่ำครับ แต่ว่าหน้าไม้มีโอกาสถึงอยู่ครับ ก็จริงๆมันก็มีเว็บดูนะครับ เดี๋ยว บางทีถ้าผมหาได้ก็จะส่งมานะครับ หรือถ้าทางบ้านคนไหนมีก็ส่งในคอมเมนต์ก็ได้ โอ้มายากลนี่โหดมากเลย แม่นมาก สตันแม่นจริง ก็โดดฟันก็ไม่ตายเลยนะครับ มันต้องฟันทีเดียวหายเลยอะมันถึงจะตาย ก็ทีมผมก็มันตะน้อยแล้วเนี่ย นี่ครับ ก็ตัวหลักของเรา ก็โดดฟันได้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ถึงกับได้ตลอดอะ ยิ่ง ก็ใช้ได้เลยนะครับ เต่าเล่น แต่ว่าก็ไม่ได้สุดมากถ้าเก่งในระดับหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องสุ่มหาก็ได้ หรือว่าจะสุ่มหามาเก็บไว้ก็ได้ เผื่อมันจะเพิ่มอะไรสักอย่างเพิ่มขึ้นอย่างเช่น ระยะให้ไกลขึ้นหรือว่า damage skill หรือว่าความแม่นของ skill อะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็แม่นพอได้อยู่ใช้ได้อยู่ แต่ว่าเกียร์ฟรีนั้นใส่หลบ skill ง่าย เนี่ยครับเขาก็ใส่หลบ skill กันแค่ลงกระเป๋าทุกตัวนี่ก็เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็ตีไม่ตายแล้วครับ อ่า เดี๋ยวลองทีมนี้ต่อแล้วกัน เขามีกันบินกับตัวบิน ดังนั้นเราจะใช้เป็นดาวินชีกอบตัวบินมาตีเขานะ อันนี้มีตัวหนึ่งที่ผมอยากลองหามาใช้คือเห็ดพิษ แต่ว่ามันยังไม่ มันไม่มีตู้ของมัน ผมต้องรอตู้เจ็ดปี เอ้ยแปดปี แปดจุดห้าปี เออใช่ ก็ตัวส่วนใหญ่ในทีมผมก็รีวิวแทบทุกตัวแล้วนะ ตัวไหนยังไม่ได้รีวิวและอยากให้รีวิวก็บอกได้นะครับ อย่างเช่นโยมิที่ผมยังไม่ได้รีวิว หรือเซตสึนะที่ผมยังไม่ได้รีวิวสุดมากนะครับ เซตสึนะผมน่าจะยังไม่ได้รีวิว หรือถ้ารีวิวก็น่าจะดีลอง ไม่แน่ใจเหมือนกัน จำไม่ค่อยได้ ก็เดี๋ยวตานี้ก็ตีไป ก็เต่าเลนก็ทำ damage ดี แล้วก็ ผมสนใจตรง buff ตีพื้นที่ทำให้ทีม buff ของมันก็ใช้ได้อยู่ครับ ตีพื้นที่อัตราคีแล้วก็ตีธรรมดาแม่น ใส่ combo กับตัวกันบินได้ แล้วก็มีอีกทีม patch หนึ่งที่ผมว่า น่าจะกำลังมาแรงถ้าตัวเต่าเลนโดน buff นะครับ คือ meta critical ครับ ก็เนี่ยครับ ตัวหลักๆก็จะมีเนี่ยครับ เดี๋ยวผมหาให้ดู cri ส่วนใหญ่จะเป็นสายว่องไวนะ ก็เนี่ยครับ meta critical ที่ต้องมีแน่ๆ แล้วผมไม่มีผมเลยเปิดหน้านี้คือนอนแสง อันนี้จะเป็นตัว buff พลังโจมตีกับ cri แล้วก็แม่นยิง cri หนักๆ แล้วก็ละลายอมตะล้างอมตะ แล้วก็เต่าเลนก็ buff cri ได้เหมือนกัน แล้วก็จะเล่นตัว cri ก็พวกตัว damage หนักๆสายว่องไวครับ ก็เล่น cri ได้ทุกตัวเลยนะ สายว่องไวอ่ะ อย่างเช่นบิวอะไรแบบนี้ก็ว่าไป ก็เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันต่อในตาสุดท้าย ก็เดี๋ยวก็ตีกันเลยนะ รีหารีหา ก็เดี๋ยวเราจะต้องหาไปเรื่อยๆ อ่า ทีมนี้เดี๋ยวลองดูครับ มีเจ็ตแสงนะครับ กับฮิมาวาริค่อนข้างจะป่วน เดี๋ยวเราจะลองดูว่า เจ็ตแสงจะเก็บเต่าเลน ง่ายๆเลยไหม เพราะว่าเต่าเลนนะครับ เป็นตัวที่ ก็ stun ไม่ได้แม่นมาก ถ้าฝั่งใส่หลบ skill ก็แทบไม่โดนละ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ใส่เกียร์แม่นยำให้มันด้วยแหละ เดี๋ยวถ้าผมใส่แบบอย่างเช่น ดาบคิคูอะไรแบบนี้ถ้าผมมีนะ ก็จะแม่นกว่านี้ นี่ไง เป็นรูปสายฟ้ายังไง ตันดุริยางค์ที่เป็นธาตุแพ้ทางได้ เดี๋ยวเราต้องไปรอดูเกียร์เขากันนะครับว่า เกียร์ใส่เกียร์อะไร ถ้าใส่เกียร์ไม่มีหลบ skill เลยมันก็น่าโดนนะครับสำหรับเต่าเลน ฟาด นี่ครับ เก็บฮิมาวาริได้อยู่ ก็สามารถพอช่วยทำ damage เสริม ตอนนี้ผมผมเห็นคือ ทำ stun เติม stun นิดหน่อย แล้วก็ทำ damage เสริมให้ทีม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ตัวมันอะต้องใช้ hyper เป็นหยุดปฏิบัติการเนี่ยผมจะใช้ ultra ไปก่อน ให้มันเรียกออกมาเยอะๆหน่อย เพราะว่า hyper เวลร้อยสี่สิบก็เรียกช้ามาก เรียบร้อยสำหรับทีมสุดท้าย ก็เดี๋ยวเราก็เห็นจังหวะที่มัน stun นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะไปดูกันนั่นเองว่าเขาใส่เกียร์อะไร โอ้ เกียร์ก็ใช้ได้อยู่นะ รถแร่หลบหลีกหลบ skill หลบ skill ร้อยก็ได้อยู่ เกียร์ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าดุริยางค์ใส่เกียร์ก็ใส่กระเป๋านะ แต่ว่าโดนโดนหมู่แหละ โดนทั้งหมู่เลย ก็แปลว่าเต่าเลนตีตัว อื่นได้ แล้วก็เดี๋ยว รอบหน้าๆถ้าเราอยากให้ลองใช้เต่าเลนสู้กับตัวอะไรก็บอกได้ ก็แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคือ ผมได้ ขายรหัสรองไปแล้วครับ รหัสหนึ่ง เนื่องจากว่า ไม่มีเวลาว่างเล่นด้วยครับ แล้วก็ เนี่ยครับ เดี๋ยวถ้าอยากให้ ลองรีวิวตัวสู้กับตัวอะไรก็บอกนะครับ อย่างเช่น อันนี้ ไอ ดี รองผม ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นาน อย่างเช่น อยากให้ลองตีกับเอลิส นัตสึ เอลซ่า หรือว่าดุริยางค์ตีกับดาวินชี เบนิ โพไซดอน อะไรก็ว่าไป ก็พวกนี้ถ้าอยากให้ลองตีด้วยก็บอกครับ ก็เดี๋ยวเราจะตีให้ดูครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe PS ที่ชื่อปวรนะครับ ขอบคุณครับ